บทที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดตื่นขึ้น เนื่องจากซีลเขินอายมากเกินไประหว่างทางที่จะไปยังเป้าหมายเธอจึงหลับตาลงอย่างตื่นเต้น โดยไม่มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นสัมผัสกับมุมปากของลูไคยังซีก็ลืมตาขึ้นแล้วก็พบว่าตำแหน่งดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกต้อง แบบนี้จะได้อย่างไรมาถึงขั้นนี้แล้วต้องแก้ไขให้ถูกต้องดังนั้นซีลจึงรวบรวมความกล้าจูบลงไปบนริมฝีปากของลูไคอาง เมื่อเทียบกับเบรเนียแล้วซีลเก่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดค่อยๆเข้าสู่สภาวะ เบรเนียที่ยืนดูอยู่ก็เริ่มร้อนใจ เธออดไม่ได้ที่จะเร่งอยู่ข้างๆซีลเธอเร็วหน่อยสิถ้าช้ากว่านี้พี่ลูไคอังก็จะตื่นแล้วนะ หืมชิงจะตื่นแล้วเหรอ ซีที่ยังคงอยู่ในสภาวะก็ลืมตาสีฟ้าขึ้นมาทันทีสีหน้าปรากฏความตื่นตระหนกเล็กน้อย มือเล็กๆของซีลแตะริมฝีปากบางๆแล้วก็มองไปที่ใบหน้าของลูไคอังเมื่อพบว่าชายหนุ่มรูปงามยังคงหลับตาแน่นอยู่ซีลก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองถูกพี่เบรเนีย หลอก ซีไม่พอใจพี่เบรเนียพี่พี่ขี้โกง เบรเนียกลับยิ้มมุมปากแล้วก็พูดด้วยสีหน้าที่เจือความเสียดายเล็กน้อยซีลเธอยอมแพ้เธอตอนนี้ถึงตาเบรเนียแล้ว ซีทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่หาโอกาสใหม่ เมื่อถึงตาเบรเนียเธอก็ไม่ได้ลงมือทันทีแต่กลับถอดรองเท้าข้างขวาออกค่อยๆดึงถุงน่องสีขาวทึบแสงบนขาลงมา จู่ๆใบหน้าของเบรเนียก็ปรากฏรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์เล็กน้อยเห็นได้ชัดว่ามีไอเดียที่ไม่ดีผุดขึ้นมา แบบนี้ต่อให้พี่ลูไคอังจะตื่นขึ้นมากลางทางเขาก็ไม่เห็นฉันแล้วละเบรเนียนี่มันอัจฉริยะจริงๆเบรเนียแอบดีใจในใจ ฟ้ามืดแล้วเหรอลูไคอังที่ตื่นขึ้นมามองดูความมืดมิดในสายตา ลูไคอังอยากจะต่อต้านแต่ดูเหมือนว่ามือของเขาจะถูกมัดอยู่ขยับไม่ได้ เขาไม่สามารถออกแรงได้ ผ่านไปครู่หนึ่งลูไคอังก็หายใจได้สะดวกขึ้น Kiana ใช่เธอหรือเปล่าลูไคอังลองถามดู เบรเนียไม่ได้ตอบแต่กลับ อีกด้านหนึ่ง Kiana ยังคงต่อสู้กับ Hesker of Sentient อย่างดุเดือดเธอพยายามใช้พลังอำนาจแห่งมิติสร้างเกราะป้องกันเพื่อขังเซนทีไว้แต่เธอก็ล้มเหลวอีกครั้งต่อหน้า Fu Hua เกราะป้องกันที่เรียกว่าเกราะป้องกันนั้นก็เปราะบางเหมือนกระดาษ จู่ๆศีรษะก็เกิดอาการมึนงงร่างกายก็หยุดชะงักไปชั่วขณะเซนทีก็คว้าโอกาสไว้ทันที หมัดเปิดสวรรค์ เซนทีใช้ท่าไม้ตายของเธอต่อยเข้าที่ท้องของเคียนหนึ่งหมัดแรงที่เธอใช้นั้นหนักมาก Kiana ที่ถูกต่อยก็อ้าปากค้างเล็กน้อยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ท้องทำให้ใบหน้าที่สวยงามของเธอปรากฏรอยบิดเบี้ยวเล็กน้อย เจ็บจริงๆนะ อาพลังงาน Honkai ที่รุนแรงระเบิดออกมาจากร่างกายของ Kiana ไปทั่วทุกทิศทางเซนทีถูกคลื่นกระแทกที่ปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหันนี้กระแทกถอยหลังไปหลายสิบเมตร ความรู้สึกอันตรายอย่างรุนแรงเซนทีก็ใช้พลังอำนาจของเธอทันทีการโจมตีของเคียนได้รับผลกระทบนี้พลาดเป้าแต่เซนทีกลับตกใจถ้าเธอไม่รู้สึกผิดไปเองการเคลื่อนไหวของเธอเมื่อกี้ถูกของบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุทำให้ช้าลงอย่างแรงนี่มันพลังแห่งเวลาแต่นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไร นั่นไม่ใช่พลังที่ Hasker of Finality เท่านั้นที่จะใช้ได้เหรอ บทที่สองร้อยยี่สิบแปดล้มเหลว สลบ สีหน้าของเซนทีเปลี่ยนจากความมั่นใจเป็นความเคร่งขรึมในทันทีถ้า Kiana ยังคงสามารถใช้พลังที่ลึกลับนั้นได้ ฟุบหอกแห่งห้วงมิติลูกหนึ่งเฉียดผ่านหูของเธอปอยผมเส้นหนึ่งก็ถูกตัดขาดไป เมื่อมองดู Kiana ที่หายใจหอบราวกับร่างกายถูกสูบพลังจนหมดสิ้นเซนทีก็ยิ้มแน่นอนพลังนี้เธอใช้ไม่ได้หรอกไม่สีน่าจะเป็นว่าตอนนี้เธอยังควบคุมไม่ได้ เซนทีอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยห้าห้าห้าคราวนี้เธอหมดหนทางแล้วสินะ ตอนนี้ร่างกายของเคียนเริ่มจะยืนไม่ค่อยอยู่แล้วเธอเองก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพลังงาน Honkai ในร่างกายจู่ๆก็ระเบิดออกมาผลลัพธ์คือไม่สามารถสร้างความเสียหายให้ Fu Hua ได้ก็ช่างเถอะตอนนี้ทั้งตัวอ่อนแรงไม่มีแรงหัวมึนงงเธอใกล้จะสลบแล้ว เซนที่โยนหอกยาวในมือทิ้งไปแล้วก็กลายเป็นลำแสงพุ่งไปยัง Kiana ที่กำลังโซเซ จบแล้วชดใช้ค่าอาหารเย็นของฉันซะคีออนเนอร์ ปัง ในสายตาของคีอันจู่ๆก็ปรากฏความมืดมิดขึ้นมาแล้วก็หมดสติไป เมื่อมองดู Kiana ที่สลบอยู่ในอ้อมแขนเซนทีก็รู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งหมัดของเธอยังไม่ทันจะได้โดนตัวคีอันเลยนะผลลัพธ์คือสลบไปแบบนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเธอตรวจสอบสภาพร่างกายของ Kiana อย่างละเอียดแล้วเซนทีก็คงคิดว่าคีอันแกล้งสลบ การฉวยโอกาสตอนที่คนอื่นอ่อนแอนั้นไม่ใช่สไตล์ของเธอทำอะไรเคียไม่ได้เธอก็ได้แต่ระบายความอัดอั้นในใจด้วยการต่อยภูเขาลูกเล็กๆลูกหนึ่งให้ถล่มลงมา อีกด้านหนึ่งบนภูเขา เทคสุ ลูกไคอังอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่สองมือกลับถูกบางสิ่งบางอย่างมัดไว้แน่นในสายตามีแต่ความมืด ในตอนนี้สิ่งที่ลูไคอังยังขยับได้ก็มีเพียงริมฝีปากที่นานๆครั้งจะสามารถหายใจออกได้ทำไมถึงนานๆครั้งจะหายใจออกเพราะเบรนยปิดปากเขาอีกแล้ว ผ่านไปครู่หนึ่ง อาศัยช่วงเวลาที่เบรนยหายใจลูไคอังก็ถามเสียงดังเธอเป็นใครกันแน่ไม่รู้หรือว่าการบังคับคนอื่นแบบนี้มันไม่ถูกต้อง เบรนยรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที เธอยังอยากจะทำต่อแต่จู่ๆมือเล็กๆคู่หนึ่งก็ดึงเธอออกจากร่างกายของลูไคอังอย่างแรง เบรนยหันไปอย่างโกรธเคืองแต่ผลลัพธ์คือเธอราวกับเห็นของที่น่ากลัวอะไรบางอย่างแล้วก็หดตัวกลับไปเหมือนนกกระทา รอยยิ้มของดาร์คซีลช่างน่ากลัวเธอไม่สนใจพี่สาวคนดีที่เพิ่งจะหลอกลวงเธออีกต่อไปสายตาของเธอหันไปยังลูไคอังบนเตียง เหอเหอ ในที่สุดฉันก็หาเธอเจอแล้วแอบไปทำเรื่องแบบนั้นกับผู้หญิงคนอื่นลับหลังพวกเราไม่ให้อภัย ฟูบแค่พริบตาเดียวดาร์คซีลก็เข้ามาแทนที่ตำแหน่งของเบรเนียก่อนหน้านี้ เมื่อสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของผู้ชายดาร์คซีลก็อดไม่ได้ที่จะทำหน้าเหมือนมองคนโรคจิต ลูไคอังก็สังเกตเห็นเช่นกันว่าคนเปลี่ยนไปแล้ว เขาทนไม่ไหวแล้วนี่เกินไปแล้วนะคนเดียวก็ว่าไปอย่างพวกเธอถึงกับผลัดกันมาสองคน ปลายนิ้วที่อ่อนนุ่มจู่ๆก็ลูบไล้แก้มของเขาเบาๆลูไคอังที่มองไม่เห็นอะไรเลยก็รู้สึกคันยุบยิบในใจ มือเล็กๆของซีลจู่ๆก็จับใบหน้าของลูไคอังอย่างแรงบังคับให้เขาอยู่นิ่งๆไม่ขยับไปไหนซีลในตอนนี้ดูเอาแต่ใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เบรเนียที่กลายเป็นผู้สังเกตการก็อดไม่ได้ที่จะเหงื่อตกสำหรับซีลอีกคนหนึ่งเธอก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกัน ซีดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่คอทำให้ลูไคอังอดไม่ได้ที่จะร้องออกมาแต่เสียงของลูไคอังในตอนนี้สำหรับซีลแล้วก็เหมือนกับยาที่ทำให้เธอรีบร้อนยิ่งขึ้น อีกไม่กี่นาทีผ่านไปซีลก็ปล่อยคอของลูไคอังรอยแดงสดใสก็ปรากฏขึ้นที่นั่นดูแล้วก็เจ็บ แต่ดาร์กซีลกลับยังไม่พอใจการลงโทษนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่สวรรค์ไม่เป็นใจเธอสัมผัสได้ว่ามีคนกำลังจะกลับมา แต่เพื่อป้องกันไม่ให้ลูไคอังร้องเสียงดังดาร์กซีลก็ตีเขาจนสลบอีกครั้ง พี่เบรเนีย มีคนกำลังจะมาแล้วเราต้องรีบพาเจ้านี่ออกจากที่นี่ โอ้โอ้ได้ได้เลยเบรเนียรู้แล้วเบรเนียที่ยังคงมึนงงอยู่ก็รีบพยักหน้าแล้วก็กำลังจะเข้าไปอุ้มลูไคอัง แต่เซนทีมาถึงแล้วแถมยังมาพร้อมกับ Kiana ที่สลบอยู่ด้วย คนแปลกหน้าดาร์กซีลไม่เคยเห็น Fu Hua มาก่อน ดังนั้นตอนนี้เธอจึงมองเซนที่อย่างระแวดระวังไม่ได้เลยจริงๆพลังกดดันบนตัวของเซนที่นั้นแข็งแกร่งเกินไปถึงได้ดึงดูดความสนใจของเธอ ต่างจากความระแวดระวังของดาร์กซีลเบรเนียกลับดูสงบนิ่งมากการกระทำที่เดิมทีจะทำก็หยุดลง หัวหน้าห้อง Fu Hua ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้คนที่อยู่ในอ้อมแขนเธอคือเยบ้าคีออนเนอร์ เธอทำอะไรกับคีออนเนอร์เบรเนียก็ตื่นตระหนกขึ้นมาด้วย เซนทีที่ไม่ค่อยคิดอะไรมาก เมื่อเห็นว่าเป็นคนรู้จักก็ปล่อยการป้องกันลงทันทีแล้วก็โยนคีออนเนอร์ในอ้อมแขนออกไป เมื่อเธอโยนไปแล้วก็ย่อมต้องมีคนรับลูไคอังสลบอยู่ซีลอยู่ไกลเกินไป ดังนั้นเบรเนียจึงพยายามจะรับ ตุบผลลัพธ์คือเบรเนียถูกคีออนเนอร์ทับลงบนพื้นและช่วยรับแรงกระแทกส่วนใหญ่ไว้แทนเธอ เซนทีฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเธออ่อนแอเกินไปเองก็เลยสลบไป ในตอนนี้เธอก็สังเกตเห็นลูไคอังที่นอนอยู่บนเตียงทันใดนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนไปอย่างมากอยากจะเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าลูไคอังจะเป็นอะไรไป หืมนี่อะไรเซนทีถือถุงน่องที่ถอดออกมาจากตาของลู ไคอัง เบรเนียพูดตะกุกตะกักอธิบายอย่างร้อนรนนั่นนั้นคือผ้าปิดตารุ่นใหม่ล่าสุดสามารถทำให้ผู้สวมใส่ตอนกลางคืนนอนหลับได้สบายและสนิทยิ่งขึ้น จริงเหรอเซนที่สงสัยหลังจากพิจารณาสิ่งของในมือแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรก็เลยไม่ได้คิดอะไรอีก แล้วเชือกนี่ล่ะเซนที่หันไปมองเบรเนียดูว่าเธอจะอธิบายอย่างไร นี่เรื่องนี้เบรเนียก็ไม่รู้เหมือนกันตอนที่ฉันกับซีมาถึงที่ลูไคอันก็เป็นแบบนี้แล้วเบรเนียเห็นได้ชัดว่าไม่ค่อยเก่งเรื่องโกหกหรือจะพูดโกหกที่เหลือเชื่อขนาดนี้สายตาเอาแต่มองไปรอบๆดูเหมือนจะไม่ค่อยกล้าสบตากับ Fu Hua เซนทีจ้อง เบรนยอยู่ภายใต้การพิจารณาของ Hesker of Sentience จนเตรียมใจที่จะถูกจับได้แล้วแต่ผลลัพธ์คือเซนที่กลับเชื่ออย่างนั้น อาจเป็นเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูเคงมากเกินไปก็เลยไม่ได้ใส่ใจกับคำโกหกที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ของเบรนยอ ฟูโล่งอกโล่งอกไม่มีปัญหาใหญ่อะไรหลังจากตรวจสอบเสร็จเซนทีก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เธอยังคิดว่าเป็นเพราะหมัดของเคียงเมื่อกี้ทำให้ลูคยังได้รับบาดเจ็บภายในก็เลยสลบไปตอนนี้ เมื่อเห็นว่าแผนการลงโทษของตัวเองกำลังจะล่มดาร์กซีลก็ไม่อาย่างยิ่งเธอยังไม่ทันจะได้เริ่มเลยนะก็จบลงแบบนี้ สุดท้ายก็ต้องออกจากระบบคืนบัญชีให้กับซีลอีกครั้ง